ค่ะคุณผู้ชมกลับมาพูดคุยกับคุณนภาพรเปลืองอารมณ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะมีเรื่องอะไรจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังคะวันนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะมีข่าวของยักษ์ใหญ่ของอสังหานะคะ นั่นก็คือพฤกษานั่นเองค่ะ หรือว่า พี เอส นะคะ วันนี้ค่ะก็มีการแถลงข่าวนะคะ ในเปิดแผนในช่วงห้าสี่ค่ะ แล้วก็ภาพรวมปี ห้าหก ออกมาน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านคุณทองมานะคะ วิจิตรพงษ์พันธ์ค่ะ กรรมการประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่นะของ พี เอส ค่ะ ก็บอกนะคะว่าปีนี้ค่ะรายได้รวมนะคะ คาดว่าจะแตะ สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าสูงกว่าเป้าเดิมที่ตั้งไว้นะคะที่ สามจุดสามเก้า หมื่นล้านบาทค่ะ ซึ่งจากครึ่งปีแรกนะคะ สามารถทำรายได้สูงถึง หนึ่งจุดห้าสาม หมื่นล้านบาทค่ะ โดยมี backlog นะคะที่จะรับรู้ในปีนี้ค่ะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาท และยังมีโครงการใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังด้วยค่ะ อีกถึง สี่สิบห้า โครงการด้วยกันนะคะ รวมกับโครงการเดิมที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะ อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โครงการค่ะ ทาง พี เอส นะคะ ก็จะประกาศปรับขึ้นราคาบ้านเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในครึ่งปีหลังนะคะ เพราะว่าต้นทุนรวมเพิ่มขึ้นมาก ส่วนปัจจัยการเมืองเศรษฐกิจชะลอก็คาดว่าจะไม่กระทบกับกำลังซื้อค่ะ ทางด้านคุณเลอศักดิ์จุลเทศนะคะ รองประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้อำนวยการค่ะ ก็บอกว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ ก็จะมีการซื้อเพิ่มอีก สามสิบ แปลงด้วยกันค่ะ จากณปัจจุบันนะคะได้ สี่สิบสอง แปลงค่ะ ทั้งปีนะคะ รวมเป็น เจ็ดสิบสอง แปลงค่ะ ภายใต้งบลงทุนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทด้วยกันค่ะ ส่วนในด้านของโครงการต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษาซื้อที่ดินเพิ่มค่ะ ในเมืองบังกะลอนะคะ ประเทศอินเดียอีก สอง แปลงด้วยกัน และประเทศอินโดนีเซียอีก สอง แปลงค่ะ โดยตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศนะคะ ในปีหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อืม
นั่นก็เป็นทางด้านธุรกิจอสังหานะคะที่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าออกไปต่างประเทศมากขึ้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ไปดูหุ้นอสังหาอีกตัวหนึ่งแล้วกันค่ะ นั่นก็คือบริษัทไลมอนแลนด์จำกัดมหาชนเนี่ยหรือว่า อาร์ เอ็ม แอล ค่ะ ผู้นำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับ high-end นะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังจะฟื้นตัวแล้วก็กลับมาโดดเด่นอีกครั้งนึงค่ะ เพราะว่าหลังจากมีปัญหาในฐานะทางการเงินนะคะ ตลอดมาในช่วง สองถึงสาม ปีก่อนค่ะ โดยวันนี้ค่ะทางด้านคุณจรสันตันค่ะ กรรมการผู้ กรรมการผู้อำนวยการค่ะ ก็ได้ออกมาบอกว่าวันนี้มีการประกาศผลกำไรนะคะ ก็ออกมาแข็งแกร่งเลยทีเดียวค่ะ ด้วยกำไรสุทธินะคะ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าเติบโตก้าวกระโดดนะคะ ร้อยละ หกสิบเอ็ด จากไตรมาสก่อนค่ะ บริษัทนะคะมียอดหลอกค่ะ ในไตรมาสที่สองของปี ห้าหก นะคะ รวม หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยกันค่ะ ล่าสุดนะคะ บริษัทก็จะเพิ่งเปิดตัว The Loft เอกมัยค่ะ โครงการที่ไลมอนแลนด์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจค่ะ จากวิถีการดำเนินชีวิตแนว Loft นั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะ โดยมียอดจำหน่ายเกือบครึ่ง เกือบครึ่งของจำนวนห้องทั้งหมดค่ะสำหรับราคาหุ้นของ อาร์ เอ็ม แอล นั้นนะคะ ทางด้านบล ดี วี เอส Vicker ค่ะ ก็ได้แนะนำนะคะ ให้ซื้อในราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ด้วยกัน
อ่าค่ะก็เอาหุ้นในส่วนของทางด้านบ้านที่ดินมานะคะ
อืม อสังหา ค่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็ไปดูในส่วนของ Fortune Pie กันบ้างดีกว่าพี่ม่อนเอฟพี
ค่ะเอฟพี
ไอ
ไอ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้ออกมาบอกนะคะว่ามีผลการดำเนินงานในไตรมาสสองค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ มีกำไรเพิ่มกว่า สี่สิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการติดตั้งเครื่องจักรใหม่แล้วเสร็จนะทำให้กำลังการผลิตค่ะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกได้ว่าสามารถลดต้นทุนเนี่ยได้ถึง ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ส่วนแล้วก็สามารถดันยอดขายเพิ่มขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าทุบสถิติสูงสุดค่ะในช่วงเดือนมิถุนายนนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสอง ล้านบาทค่ะ แล้วก็จะมียอดขายกำไรโตขึ้นนะคะในไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่ค่ะ ทางด้านคุณสมพลเนี่ยธนาดำรงศักดิ์ค่ะ ก็บอกว่าเร่งดำเนินรุกธุรกิจอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็มุ่งพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อเป็นการรองรับการผลิตที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ผนวกกับมีพันธมิตรทางการค้าค่ะในประเทศเพิ่มขึ้นมาอีกถึง หกสิบ รายในประเทศค่ะ ทำให้มีสินค้าเนี่ยจะป้อนให้กับลูกค้าเนี่ยถึง ห้าหมื่น รายการด้วยกันค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลจากทางด้าน
อืม
เอฟพี ไอ นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ส่งออกทางด้านชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เกี่ยวข้องกับมือสองด้วยซ้ำไปนะคะค่ะเพราะว่าตอนนี้มือสองในบ้านเราก็ขยายมากขึ้นนะนุ้ย
มือสองใช่แล้วค่ะ อืมใช่แล้ว
เอฟ พีไอก็จะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถ
นะคะ เขายังบอกด้วยนะคะพี่ม่อนว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาสินค้าแล้วก็โมเดลใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ผลิตแม่พิมพ์นะคะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ ก็จะแบ่งแม่พิมพ์เกาหลีนะคะประมาณ สี่สิบ ล้านบาทค่ะ แม่พิมพ์ญี่ปุ่น สี่สิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็แม่พิมพ์สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งอีก ยี่สิบ ล้านบาทด้วยกันค่ะ ก็จะทำให้กำไรในปีนี้นะคะ เติบโตขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็น่าสนใจนะ
เอฟพีไอ
เอฟ พี ไอ นะคะเป็นหุ้นที่วันนี้เห็นพาผู้สื่อข่าวนะคะสายตลาดหุ้น
อือฮึ ใช่ไปชมโรงงาน
ไปชมโรงงานนะคะ
เสียดายนะไม่ได้ไป
ค่ะไม่เป็นไรนุ้ย <laughs> บุคลากรจำกัดเราไม่สามารถรับกำลังการผลิตได้ค่ะ
<laughs> ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไงจะ ค่ะ ต้องต้องเพิ่มกำลังการผลิต
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเพิ่มคนค่ะอ่ะค่ะ
เพิ่มคนค่ะไปดูข่าวไฮโดรไฮโดรไหม
ค่ะมีมีอีกอ่ะนุ้ยเตรียมมาเยอะค่ะคุณผู้ชมอ่ะเชิญค่ะ
ไฮโดร อีกนิดนึงแล้วกันนะคะทางด้านไฮโดรค่ะวันนี้นะคะ ก็บริษัทนี้เรียกว่าเขาก็เก่งทางด้านเรื่องเด่นๆนั่นก็คือการทำน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดก็ขายกับทางปตทนั่นเองนะคะ ก็บอกว่าทางด้านคุณสลิปสูงสว่างค่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาบอกว่าภาพรวมธุรกิจนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเรียกได้ว่าจะสดใสกว่าครึ่งปีแรกค่ะ โดยในประเทศก็ได้งานเพิ่มสองโครงการด้วยกันนะคะ มูลค่ารวม สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
อืมที่พม่าเหรอคะ
อืม ค่ะที่พม่า
อืม ค่ะค่ะก็เป็นเรื่องราวของไฮโดรนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็หลังจากมีข่าวคราวเรื่องเขาจะ
คู่
ร่วม
รวมรวมร่วมกิจรวมกิจการ
ร่วมกิจการกับ ยู เอ ซี ก็เลิกไปต่างคนต่างทำมาหากินตลาดไม่ดีกลัวรวมกันแล้วไม่ดีต่อไปต่างคนต่างถอยออกไปทำมาหากินในตัวเองถนัดกันแล้วกันนะฮะนั่นก็เป็นความคืบหน้า
ค่ะ ค่ะ
ของบริษัทไฮโดรเทคนะคะ
ค่ะ
ค่ะในข้อมูลล่าสุดนะคะคุณผู้ชมนุ้ยเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าคุณปรินกิจจธรพิทักษ์ไปไหนแจ้งมาแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ว่าคุณปรินกิจจธรพิทักษ์นะคะทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์
ค่ะ
Korean Technology Bank นะคะหรือว่า เค บี เอส ประเทศไทยนั่นเองนะคะเดินทางไปประเทศแคนาดานะคะ
ค่ะ
ทายสิคะคุณปรินเจาะแสวงหาอะไรที่แคนาดาอ่ะคุณปรินนี้จะตามหุ้นนี้นะคะปตทสผนั่นเองนะคะ
อืม โอ้โฮ
ปตทสผก็เป็นบริษัทการสำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมของประเทศไทยนะคะได้เข้าไปลงทุนที่ประเทศแคนาดานะคะที่รัฐอัลเบอร์ตานั่นเองนะคะเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะก็ต้องบอกว่ามีพื้นที่ในการขุดเจาะมือมาเลยนะคะที่จะสร้างกำลังการผลิตให้กับผู้ร่วมของบริษัทปตทสผนะคะกับแคนาดาก็คือบริษัท Sun State Oil แคนาดาแล้วก็บริษัท พี ที ที อี พี แคนาดาจำกัดร่วมกับทางด้านบริษัทของบ้านเราคือการสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยชื่อเต็มของปตทสผนะคะในการที่จะ ผลิตน้ำมันขึ้นมานะคะก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ค่ะ
ปตทสผในส่วนของแคนาดาตรงนี้นะคะที่รัฐอัลเบอร์ตานะคะก็จะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันปิโตรเลียมออกมาได้ประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นบาร์เรลนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในตอนนี้นะคะบริษัทในส่วนของประเทศไทยเราเองนะคะคุณผู้ชมก็ขยายกิจการนะคะก็นี่เป็นธุรกิจเฉพาะด้านนะก็คู่แข่งก็ไม่ได้เยอะนะคะแต่ต้องมีเงินเยอะแล้วก็ในเรื่องราวของความเชี่ยวชาญนะคะก็คุณปรินก็บินไปดูกลับมาวันอังคารหน้า
ค่ะ
<laughs> ก็จะเอาข้อมูลนะคะของบริษัทปตทสผมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะว่าทิศทางของปตทสผที่คุณปรินเป็นหุ้นในดวงใจของคุณปรินเนี่ยจะมีทิศทางการขยายกิจการกันอย่างไรในต่างประเทศนะคะเพราะผู้บริหารของปตทสผเองก็แจ้งเหมือนกันนะคะว่าจะขยายไปทางด้านอเมริกาใต้นะคะเพราะมีเขาเรียกว่าน้ำมันเยอะนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อืมก็บริษัทแห่งหนึ่งของประเทศไทยเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าก็ติดตามข้อมูลเรื่องราวของการลงทุนกับทางด้านอาจารย์หนึ่งระฆังทองในช่วงต้นสัปดาห์กับทางด้านทีวีช่องสุวรรณภูมิที่นี่นะคะพักสักครู่ค่ะ